คุณแตวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแต้วชิบุภาค่ะ อยู่บ้านตาราม
ครับ
ฟาร์มแถบทองฟาร์ม
เจอกันเดือนละครั้งเนาะ
เดือนละครั้ง
เนื่องจากคุณแตวเลี้ยงหมูก็มาพอสมควรแล้วเนาะผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็เยอะประสบการณ์ก็น่าจะเยอะพอสมควร
พอมี
พอมี
<laughs>
อะไรที่แบบอยากจะบอกกับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงหน่อยครับ
ไอเราก็ถือว่าเป็นมือใหม่อยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็
ครับ บอกรุ่นหลังแล้วกัน
บอกรุ่นหลังไปว่าที่ต้องการอยากจะเลี้ยง
อืม
หนึ่งเลยที่หลักๆที่ปัญหาที่พบเจอตอนนี้คือราคาหมู
ครับ
ราคาหมูกับโรคที่เป็นอยู่
ครับผม
ถ้าดูแลไม่เป็นเขาก็อาจจะเสียได้ ทั้งคอกยกคอกได้
อืม
แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยอยู่ที่ราคาหมูตกต่ำมากไอตอนที่เราเลี้ยงไอตอนนั้นเนาะพอเริ่มเลี้ยงใหม่ๆราคามัน80 85เนาะขายรถหนึ่งก็ได้เป็นแสนเป็นแสนเนี้ยเราคิดว่า
โอ้ครับ
เออมันก็น่าจะดีกว่าที่เรามาเลี้ยงวัวที่เป็นปีใช่ไหม
อืม
ระยะมันสั้นกว่ากัน
ครับ
เราคิดว่าเออมันเหมือนมาถูกทาง
อืม
พอเลี้ยงไปราคาตอนเนี้ยมันตก ที่ในช่วงนี้ก็คือราคาอาหารหมูด้วยหมูตกต่ำไม่พออาหารก็ไม่ได้ลงนะ
ครับผม ไม่ได้ลงตาม
อาหารปกติ แต่ที่ทางฟาร์มอ่ะตอนเนี้ยก็มาเหมือนว่า ซื้อหัวอาหารมาผสมเพื่อได้เพิ่มปริมาณให้มันได้เยอะ
ครับ
เนี้ย หมูมันถึงอยู่ได้
ครับผม
แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบให้อาหารเต็มที่เหมือนเขาเลยอ่ะมันก็อยู่ยากเหมือนกัน
อืม
ราคามันขนาดเนี้ยมันอยู่ยาก
หนึ่งคือเรื่องราคาเลย
ใช่
อืม
คนที่จะเลี้ยงอ่ะถ้าทุนน้อย ที่กำลังซื้อน้อย
ครับ
พูดง่ายๆนะ ยังไม่อยากให้เลี้ยง
ยังไม่อยากให้เลี้ยงถ้าทุนน้อยนะ
ใช่ใช่เพราะว่าหมูราคามันไม่กระเตื้องเลยอ่ะ
ครับผม ครับ
เหมือนที่เขาบอกทางรัฐบาลหรือทางนี้เขาบอกว่าหมูขึ้น4 บาท
อืม
ขึ้น4 บาทขึ้น2 บาทแล้วแต่นะแต่หน้าเขียงมันไม่ขึ้นอ่ะ
ครับ
เนี่ยคือปัญหาเกษตรกรที่เลี้ยงหมูหน้าเขียงไม่ขึ้นแต่ฟาร์มใหญ่เขาอาจจะขึ้นได้แต่อย่างของพวกเราเนี่ยฟาร์มเล็กๆอ่ะมันไม่ขึ้นนะ
ครับ อืม
ก็นี่แหละเลยบอกว่าเกษตรกรที่ อยากเลี้ยงหมูต้องศึกษาดีๆอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญที่สุดเลี้ยงหมูต้องมีทุน
ครับ
ถ้าไม่มีทุนอ่ะมันเลี้ยงไม่ได้ถ้าจะให้ดีอ่ะเหมือนว่าเราเลี้ยงเหมือนสมัยแต่ก่อนให้กินพวกต้นกล้วยพวกอะไรหมูมันก็จะมีแต่มันเนื้อมันน้อย
อืม
มันก็ไปไม่ไหวไปไม่ได้อีกเคียงไม่รับอีกเงี้ย
ครับ
นี่คือปัญหาหลักๆของเกษตรกรที่เลี้ยงหมูเลย
ครับ คือเรื่องราคาเหมือนกัน
ใช่เรื่องราคาเรื่องอาหารหมู
อืม
เรื่องโรคเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่รองมาจากราคา
ครับ
ใช่ ทีเนี้ยอยู่ที่เราดุลพินิจของคนเลี้ยงแหละคันเนี้ย
อืม
ว่าจะเอาตัวรอดยังไง
อืม
นั่นแหละ ทีเนี้ยทางฟาร์มเราเนี่ยก็อย่างว่าแหละพี่ก็ เหมือนซื้ออาหารมา หนึ่งถุง พี่ต้องผสมไม่ได้ประมาณ3 ถุง
ครับ
3 ถุงเนี่ยหัวอาหารที่ผสมก็ต้องมีพวกปลาปนกากถั่วเหลืองอะไรเงี้ย
ครับ
เหมือนที่เราเอามาผสมให้เขากิน เพื่อจะได้ลดต้นทุนจากที่เราซื้ออาหารเหมือน หนึ่งถุงเราแทนที่เราจะได้ให้กินครั้งเดียว เราก็มาผสมเหมือนผสมให้มันได้ปริมาณมากขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ถึงจุดนี้ถึงเราได้อยู่ได้ หมูเราจะแข็งแรงหรือจะไอเนี้ยอีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่ไม่เคยทิ้งเลยกินดีมีชัย
ครับ
พี่ให้กินตลอด
ครับ
และอีกอย่างเรื่องโรคเรื่อง ที่ไหลเหมือนอะไรที่เขาเคยเป็น มันก็จะลดต้นทุนจากที่เราซื้อยา
อืม
ถ้าเราไม่มีตัวนี้กินดีมีชัยช่วยนะ พี่ก็ต้องเหมือนว่าต้องไปหายามาฉีดมาเนี่ยเขาเหมือนหมูจะไม่สบายอะไรเงี้ยแต่ส่วนน้อยที่เขาจะไม่สบาย
ครับ
ไอตัวกินดีมีชัยเนี่ยช่วยได้เยอะเหมือนกัน
ครับผม
เรื่องทำความสะอาดหมูเหมือนกัน ช่วงเช้าพี่ก็ถ้ามันไม่สกปรกมาก ถ้ามันไม่สกปรกมากกับคอกพี่จะล้างหมูช่วงสาย
อืม ครับ
บ่ายโมงหรือเที่ยงก็ต้องล้าง
อืม
แต่จะล้างวันละรอบ แต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ยต้องบ่อยๆ
ครับ
เพราะว่าเขาร้อนหมูเนาะ
อืม
มันต้องการ อากาศเย็น แต่ถ้าเย็นมากก็ไม่ดี
ครับ
ถ้าชื้นบ่อย ชื้นบ่อยก็ไม่ดีเป็นโรคอีก
คือต้องเข้าใจเขาใช่ไหม
ใช่ ต้องดูแลและเข้าใจเขาด้วยว่าเขาต้องการแบบไหน เหมือนอากาศเย็นอย่างนี้ลมอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อันนี้เหมือนของพี่ทางโน้นมันเป็นไอ้ไม้ยูคาเนาะ
ครับ
เนี่ยถ้าอากาศเย็นเริ่มลม พี่ก็จะหาอะไรมาปิดข้างหน้าให้เขา
อืม
มันก็ต้องดูแลกันไปอย่างเงี้ย ดูแลรักษา แต่ถ้าจะให้ดีก็ ล้างวันละรอบก็พอหน้าหนาวนะหน้านี้นะ
ครับ
มีลมโกรกด้วยอะไรด้วย ทำความสะอาดแค่วันละรอบก็พอ
ครับ
บางทีก็ล้างครั้งเดียววันเนี้ย
อืม
ถ้ามันแฉะมากก็ล้างแค่พื้น แต่ตัวหมูไม่ล้าง
ครับ
ล้างแค่พื้นให้มันสะอาดแค่นั้น
มีอะไรอยากจะบอกไหมครับคุณแตว
ก็อยากจะบอกเกษตรกรเรื่องไอ้โรคภัยไข้เจ็บของหมูนี่แหละ ถ้าดูแลกันดีๆ ช่วยเหมือนว่าดูแลหมูดีๆ ไม่ให้มีโรคมีภัย เข้ามาไอ้กับหมูเราเยอะเกินไปก็ต้องเหมือนว่าแหละ
ครับ
ไม่ได้ว่าไอ้นี่หรอกที่เราใช้แล้วมันได้ผลจริงก็กินดีมีชัยนั่นแหละ
ครับผม
ก็ฝากบอกเกษตรกรว่าถ้าอยากเลี้ยงหมูเหมือนอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้มันราคาหมูตกต่ำ แล้วก็อาหารก็แพงเพื่อช่วยที่จะเสริมเหมือนให้หมูมันโตเร็วอ่ะ
อืม
ก็กินดีมีชัยนี่แหละ
แนะนำสถานที่เลี้ยงหน่อยคุณแตว
สถานที่เลี้ยงก็ควรห่างไกลจากหมู่บ้านนะ เพราะว่าเราเลี้ยงหมู ตัวสองตัวได้ก็มันก็
มีกลิ่นเหมือนกัน
มีกลิ่นเหมือนกันถึงเรากินใช้กินดีมีชัยยังไงหมูมันเยอะมันก็ต้องมีกลิ่นเยอะเนี่ยมันเหมือนว่า มูลมันเยอะเนาะ
มูลมันเยอะ
ใช่มันก็มีกลิ่นมั่ง
แต่มันก็ช่วยลดกลิ่น
แต่มันก็ช่วยเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรได้แต่ว่า ถ้าห่างไกลจากหมู่บ้านยิ่งจะดี
ครับ
ถ้าเราไม่ควรจะเลี้ยงในหมู่บ้าน
มันคือหลีกเลี่ยงการฟ้องร้องเลยเนาะ
ใช่ผลกระทบมาคุยกันยากพูดถึง
ใจเขาใจเราเนาะอย่างเช่นเราไม่ได้เลี้ยงแต่เราเหม็นกลิ่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จริงจริงอันนี้เรื่องจริง
อืม
เราไม่ได้เลี้ยง คนเลี้ยงอย่างพี่มาทุกวันมันชินกับกลิ่น
อืม มันชินกับกลิ่น
ถ้า คนที่เขาไม่เคยเลี้ยงนานๆเข้ามาทีเขาก็ต้องได้กลิ่น
ครับ ครับ
อยู่ที่ว่าเราจะทำความสะอาดคอกหมูเราหรือยังไงก็ช่างให้ลดกลิ่นน้อยลงที่สุด อย่างพี่เนี่ยเรื่องกลิ่นหมูเนี่ยมันก็มีแต่เรื่อง กินดีมีชัยอาจจะไม่ตัดกลิ่นไปหมดเลยแต่มันล
อืม
ดได้มากด้วยทีนี้ เหมือนว่ากินดีมีชัยมันลดช่วยลดกลิ่นแต่ว่าที่ชาวบ้านเขามาเนี่ยมันก็ว่ามันได้กลิ่นเหมือนกันแต่ว่ากลิ่นมันไม่แรงเท่าที่เราไม่ได้ใช้เลย
อืม ครับผม
อันเนี้ยกินดีมีชัยมันก็ช่วยลดในเรื่องกลิ่นได้มาก
ครับ
เนี่ยก็เลยบอกว่าเรื่องกลิ่นเรื่องหมูแข็งแรงเติบโตสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ครับ
ก็กินดีมีชัยที่พี่ว่านี่แหละไม่ได้โฆษณาเกินจริงแต่พี่ใช้มาหลายปีแล้ว
อืม ครับ ครับผม
ใช้ทั้งวัวใช้ทั้งหมู
อืม
จนได้ผลจนว่า เลิกใช้ไม่ได้ต้องใช้เขาตลอด
ครับผม นี่
นั่นแหละทีนี้พี่ก็เลยบอกว่าหมูพี่อ่ะมันไม่ค่อยมีโรคมีอะไรหรอก ให้กินอิ่มนอนหลับเขาก็อยู่ได้สบายแล้ว
มีเรื่องอะไรอีกไหมครับแต่ที่แบบเจอส่วนตัวแล้วยังไงมือใหม่ก็ต้องเจออะไรเงี้ยอารมณ์แบบนั้นอ่ะ
มีโรค ไอมือใหม่ยังไงก็ต้องเจอคือหมูไอ
หมูไอ
ถ้าปัญหาเนี่ยมีเยอะแต่เราจะแก้ยังไงแค่นั้นแหละ
อืม ตกใจไหม
ตกใจตอนแรกมันไอ บางตัวไอจนชักก็มี
โอ้
อันนี้ก็มือใหม่ของถ้าเลี้ยงหมูอ่ะ มันต้องเจอกันทุกคนอ่ะ
ครับ
แต่ประสบการณ์ก็อยู่ที่เรานี่แหละ อยู่ที่เราแหละเราเรียนรู้ไปกับมัน
คุณแต้วทำยังไงครับ
เหมือนมันไออ่ะพี่ก็จะเอากล้วย อ่อนอ่ะกล้วยแก่กล้วยอะไรเงี้ยก็มาปาดให้เขากิน
อ๋อ
มันช่วยไปได้ระดับหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ได้ไปรู้กับพี่อีกคนหนึ่งว่าไปทุบฐานให้มันกิน
ทุบทาน
ใช่ทุบฐานให้หมูกินอันนี้ช่วยได้เหมือนกัน
อืม
แต่ทางฟาร์มพี่อ่ะพบเจอแต่มันไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ไม่มันเป็นบางตัว
ครับผม
มันไม่เป็นเยอะ
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นช่วงไหนครับคุณแตว
มันจะเป็นช่วงหน้าฝน
หน้าฝน
ใช่หน้าฝนเนี่ยโรคจะเยอะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันอากาศมันชื้นแล้ว มันเฉอะแฉะไง
ครับผม
มันมากับลมมันมากับฝนอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะเป็น
ครับ
แต่ช่วงเนี้ย ที่ ไม่เป็นเรื่องไอเรื่องอะไรแต่มันจะเป็นเหมือนว่าหมูจะเป็นหวัดเพราะลมมันโกรก
อืม
เพราะเราไม่ได้เป็นโรงปิด
ครับ
เราเลี้ยงแบบเปิดอย่างเงี้ย มันมีปัญหาเรื่องน้ำมูกแต่
มีปัญหาเรื่องหมูกัดกันไหม
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีใช่ไหม
แทบจะนะ
แทบจะ
แทบจะไม่มีเลยแต่เขา อีกอย่างหนึ่งพี่ว่ามันมาจากกินดีมีชัยด้วยนะ
ครับ
ทำให้หมูร่าเริงแข็งแรงและไม่เครียด
อ่า ครับ
อันนี้ก็มาจากกินดีมีชัยเหมือนกัน
อาจจะมีส่วน
มีผล พี่ว่านะเพราะว่าน้ำพี่ก็จะใส่ให้กินตลอด
ครับผม ครับ
ไอ้เรื่องเนี้ยไม่เรื่องกัดกันอะไรไม่ค่อยมี
นี่
น้อย ว่าเหมือนเนี่ยเหมือนกินพอเขากินแล้วเขาก็ต่างคนต่างนอนอีกอย่างหนึ่งถ้าคนจะเลี้ยงหมูนะถ้าตัดสินใจที่ว่าอยากเลี้ยง
อืม
อันนี้ฝากถึงนะอยากเลี้ยง อ่ะหนึ่งเลยทุนคุณต้องมี
ทุนต้องมี
ใช่ทุนต้องมีแล้วก็ ศึกษาเรื่องอาหารก่อน
ครับ
ยังไงจะลดต้นทุนของเราให้
อืม
ได้มากไม่มากก็น้อยอ่ะ
ครับ
มันต้องลดต้นทุนหนึ่งเลยตลาด
ตลาดด้วย
คุณต้องหาตลาดให้ได้ก่อน
ครับ
คุณต้องติดต่อเขียงให้ได้ก่อน
อืม
เขียงประจำ
อืม
อย่างพี่ทุกวันนี้ก็มีเขียงประจำแต่มันราคามันถูก
ครับ
แต่ถ้าเราวิ่ง อย่างว่านะถ้าสมมุติว่าเจ้านี้แพง วิ่งหาเจ้านี้ก่อน
ครับ
หมูราคา ตก ราคาตกเจ้านี้ซื้อแพงเราไปเจ้านี้เคยซื้อเราตลอดอย่างเงี้ยเขียงนะอันนี้พูดถึงเรื่องเขียงนะเจ้านี้ซื้อเราตลอดแต่เขาให้ราคาแค่นี้
ครับ อืม ครับ
แต่กับอีกเจ้าหนึ่งที่ซื้อแพงแต่ไม่ได้ซื้อเราตลอด
ครับผม
อันนี้เราต้องเอาเขียงหลักก่อน
อืม
อันเนี้ยบอกเกษตรกรบางคนอ่ะบางทีแพงกระโดดไปตรงนี้
กระโดดไปเลย
ไอคนที่เอาประจำถูกกูไม่ให้อย่างเงี้ยมันเป็นแบบนี้เสร็จทีนี้ พอมันถูกไม่ให้แล้วพอหมูไอที่ซื้อแพงเขาไม่ได้เอาของเราทั้งหมดอย่างเงี้ย
อืม
แต่คนที่ซื้อถูกเขาก็เอาของเราทั้งหมดเงี้ยมันต้องเข้าใจจุดนี้ด้วย
ครับ
และฝากเกษตรกรว่าอย่ากระโดดตลาดอย่ากระโดดเขียง
เอาเป็นว่าชั่งใจตัวเองเอาเลยกัน
ใช่นั่นแหละ
เนาะไม่ชี้นำ
ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดดูแลหมูเราว่าตลาดจุดไหนที่เราพอไปได้
ครับ
คุยกันได้สมมุติว่ามันถูกเกินไป อย่างเรารู้ตลาดใช่ไหมรู้ราคา
อืม
ก็บอกว่าแม่ค้าอันนี้ขอขึ้นหน่อยได้ไหมเพราะว่าราคามันขึ้นแค่นี้แค่นี้
อืม
ทางฟาร์มเราก็ติดต่อทางฟาร์มแล้วว่าราคามันเท่าไหร่ฟาร์มใหญ่นะ
ครับ
ถ้าเขาบอก62ของเราอยู่ประมาณ50 51เนี้ย
ครับ
เราบอกแม่ค้าขอขึ้นอีกสัก2 บาท 3 บาทได้ไหมอันนี้มันคุยกันได้
นี่ ครับผม
มันคุยกันได้นั่นแหละพี่ถึงบอกว่าถ้าคนจะเลี้ยงอ่ะศึกษาการตลาดก่อนศึกษาเขียงก่อน
ครับ
นั่นอีกถ้าเลี้ยงได้แล้วสมมตินะอันนี้ถ้าเลี้ยงได้แล้วก็ไม่ควรกระโดดเขียง
นี่ตามนั้น
นั่นแหละ ใช่
ประมาณนี้ครับวันนี้ครับ
ใช่
ขอบคุณมากเลยครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ